สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะเป็นวันที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายนะซึ่งดาวอาทิตย์ก็จะเป็นดาวรายเดือนย้ายอยู่บ่อยๆนะคะในรอบนี้ก็จะโคจรออกจากภพมรณะของชาวธนูนะคะไปเข้าสู่ภพเรือนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะส่งผลอย่างไรกับความเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะหากสนใจเนื้อหาการตีความดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ไทยสำหรับดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวที่โคจรแบบรายเดือนนะในรอบนี้ก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะเป็นความหมายภพเรือนที่ค่อนข้างดีนะจากเดิมที่ไปอยู่ในภพมรณะและเป็นมหาจักรนะคะทำให้ในช่วงที่ผ่านมานะคะนอกจากเหน็ดเหนื่อยแล้วก็จะเป็นเรื่องราวที่ยังไม่เกี่ยวกับความก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะเป็นเรื่องราวโดยรวมก็บ่งบอกถึงความก้าวหน้านะสำหรับภพเรือนนี้นะคะความคืบหน้านะหรืออะไรที่เป็นความงอกงามเจริญเติบโตนะโดยดาวอาทิตย์ก็จะมีกำลังเสถียรมั่นคงตลอดหนึ่งเดือนด้วยความเป็นเกษตราธิบดีนะคะส่งผลในข้อที่หนึ่งนะคะมีเรื่องราวที่เป็นความก้าวหน้าคืบหน้าตลอดหนึ่งเดือนไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดช่วงนี้นะคะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นอยู่ท่ามกลางความเจริญบางทีเป็นเรื่องบุตรหลานบริวารกำลังเติบโตมีอนาคตก้าวหน้าต่างๆนะคะเป็นช่วงที่ชีวิตเกี่ยวพันกับความหมายสุภะนะคะก็คือเรื่องเดินทางได้ด้วยนะบางท่านก็เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่บ่อยเนื่องจากดาวอาทิตย์ก็เป็นความหมายเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะหรือในที่ทำงานก็ได้นะเรียกว่าช่วงนี้ชีวิตจะเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มเหล่านี้เป็นพิเศษนะคะดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของการลงทุนนะคะการต่อยอดต่างๆชาวธนูอาจจะสนใจเรื่องการลงทุนระยะสั้นการสร้างเงินสร้างทองหรือว่าช่วงนี้ใส่ใจเป็นพิเศษกับเรื่องราวเชิงอนาคตนะเรียกว่าเป็นห่วงอนาคตวางแผนต่างๆได้เป็นภพเรือนความหมายเกี่ยวข้องกับการเข้าสังคมได้นะไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมสังคมที่มีความเป็นทางการมากขึ้นนะคะติดต่อหน่วยงานองค์กรบ่อยหรือช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนมียศมีศักดิ์มีตำแหน่งได้นะรวมไปถึงเป็นความหมายเรื่องราวการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับมอบหมายการงานที่อัปเกรดดีขึ้นก็ได้นะคะเป็นเรื่องราวของการติดต่อเชิงทางไกลก็ได้เหมือนกันนะบางท่านก็ติดต่อเชิงคนไกลต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะมีการเดินทางร่วมด้วยก็ได้เนื่องจากสุภะนะคะมันเป็นลักษณะการเดินทางเปิดหูเปิดตานะคะมีเหตุให้เดินทางเพื่อเปลี่ยนวิวทิวทัศน์หรือในระหว่างที่เดินทางนั้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานแต่เราได้พักผ่อนหย่อนใจเจริญหูเจริญตากับสิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันเรียกว่าก็เป็นความหมายแฝงในเชิงงอกงามเจริญก้าวหน้ากับชีวิตของชาวธนูในหนึ่งเดือนนี้นะคะเป็นระยะที่การใช้จ่ายเงินทองนะคะก็มักได้เข้าของใหม่ๆจากเดิมที่เป็นเรื่องซ่อมแซมนะคะช่วงนี้อาจจะจ่ายเงินแล้วได้ของดีนะหรือว่าเปลี่ยนข้าวของใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมควักเงินนะคะเพื่อซื้อข้าวของอำนวยความสะดวกราคาสูงราคาแพงมียี่ห้อหรือสิ่งที่หมายปองไว้ก็เป็นได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะในเวลาไล่เลี่ยกันนะก็คือวันที่ยี่สิบสองนะคะดาวศุกร์ก็จะย้ายมาเป็นราชาโชคในภพมรณะนะเรียกว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวรับผลของชาวธนูนะคะนั้นถ้าเรามองในแง่มุมของดาวอาทิตย์อยู่สุภะนะดาวศุกร์อยู่มรณะนะคะช่วงนี้ก็เป็นได้ที่ เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลดีกับชาวธนูนะไม่ว่าจะเรื่องราวบางอย่างจบลงจบวาระนะคะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งใหม่มีโชคดีนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลนะอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวทางไกลต่างชาติต่างจังหวัดนะคะเป็นช่วงที่ได้โชคจากการจบลงจบวาระนะคะบางทีเป็นเงินชดเชยบางอย่างหรือว่าเงินที่ถึงครบรอบครบกำหนดพอดีได้รับเป็นเงินก้อนนะหรือการปิดจบปัญหาบางอย่างได้และก็ได้เริ่มต้นใหม่ในบางสิ่งนะเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เกิดความเปลี่ยนผ่านลงตัวพอดีนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะได้ความเป็นราชาโชคก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอย่างไรก็ตามนะคะดาวอาทิตย์อยู่ตรงข้ามกับราหูโดยตลอดในรอบนี้นะคะสิ่งที่ชาวธนูต้องระวังไว้บ้างก็คือเรื่องเชิงสังคมนะไม่ว่าจะเป็นการวางตัวนะคะทำงานกลุ่มทีมหมู่คณะหรือเกี่ยวข้องกับคนมากช่วงนี้จะมีทั้งผู้สนับสนุนคนชื่นชมในขณะเดียวกันก็อาจมีเรื่องราวดราม่าเชิงสังคมได้ง่ายเหมือนกันนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงคู่แข่งศัตรูนะคะคนไม่หวังดีในแวดวงก็น่าจะมีได้นะคะสำหรับชาวธนูนะคะถือว่าดาวก็จะค่อยๆปลดล็อกไปทีละส่วนนะคะโดยดาวอังคารก็คือเรื่องบุตรหลานบริวารภาระส่งเสียภาระดูแลนะคะยังคงอยู่ในเรื่องกัมมะนะคะแต่ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังในวันที่ยี่สิบสามเรียกว่ามันจะค่อยๆทยอยเปลี่ยนรูปแบบนะคะชาวธนูที่มีปัญหาเรื่องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องความพะวักพะวงหน้าที่อุปการะส่งเสียนะคะหรือการงานไม่ค่อยคืบหน้าเนื่องจากภาระรอบตัวมันเยอะก็ถือว่าจะดีขึ้นนะเนื่องจากพอดาวเสาร์หลบไปนะคะก็จะทำให้อ่าเรื่องของเงินทองมันก็จะไม่เจอคู่ศัตรูเชิงการงานนะทำให้เรื่องของงานการกลับมาหาเงินหาทองได้สะดวกขึ้นนะคะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะกับการคิดอ่านหยิบจับทำสิ่งใดจากเดิมที่พะวักพะวงเป็นห่วงเป็นใยภาระเยอะนะคะช่วงนี้ถือว่าชาวธนูจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะกับในข้อสุดท้ายนะคะดาวอาทิตย์จะอยู่ร่วมกับดาวพุธในช่วงวันที่ยี่สิบห้าไปนะโดยดาวพุธก็คือดาวการงานนะคะใครที่รอความคืบหน้าในเชิงการงานรอคำตอบนะหรือว่าเรื่องของข่าวสารประเภทการงานหน้าที่เนี่ยจะมีได้ในช่วงยี่สิบห้าไปนะคะเนื่องจากดาวพุธก็จะเข้าภพเรือนศุภะด้วยและเป็นทั้งราชาโชคมหาจักรนะคะถือว่าเป็นจังหวะดีๆกับเรื่องงานการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารจะมีข่าวดีนะคะหรือว่าได้โชคจากเรื่องงานประเภทสื่อสารติดต่อในทุกรูปแบบ ได้โชคดีจากเรื่องของการปิดดีลการได้งานนะคะเนื่องจากดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนปัตตานีก็หมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาได้รวมไปถึงอาจจะมีโชคบางอย่างเกิดขึ้นจากคู่ครองสนับสนุนนะคะหรือพึ่งพาอะไรได้เยอะขึ้นในช่วงนี้นะคะสำหรับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวการสื่อสารจะเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชคนะความเป็นมหาจักรก็คือ งานที่เป็นการติดต่อสื่อสารเยอะนะหรือพูดมากปากเปียกปากแฉะหรือว่าอยู่ในช่วงที่ การดำเนินเรื่องต่างๆมันต้องเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วยนะเนื่องจากมหาจักรมันก็คือโลดโผนไม่ธรรมดานะคะอย่างไรก็ตามมีความสำเร็จรออยู่เนื่องจากเขาเป็นราชาโชคในตำแหน่งเดียวกันด้วยนะคะดาวพุธเป็นดาวการงานของชาวธนูนะคะถือว่าจะมาเป็นโชคดีนะก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะส่งผลดีกับภารกิจหน้าที่การงานที่รอคอยนะหรือใครที่ แสวงหารายได้พิเศษรายได้เสริมอยากได้เงินเพิ่มเติมในช่วงนี้น่าจะมีแนวโน้มมาจากเรื่องงานนะคะก็คืองานเพิ่มเติมงานที่ไม่ได้คาดหวังหรืออะไรที่เป็นการใช้คำพูดอัธยาศัยไมตรีการสื่อสารก็ส่งผลดีกับชาวธนูนะเรียกว่ามันเป็นราชาโชคก็คือพยายามติดต่อพยายามมี connection ก็จะได้ประโยชน์จากความหมายของดาวพุธในช่วงเวลานี้นะคะก็เกิดความก้าวหน้าเติบโตทางการงานนะเช่นมีคนให้โอกาสนะคะมีผู้สนับสนุนหรือผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถก็ส่งผลให้ชาวธนูก็เกิดวาสนาชะตาชีวิตโดดเด่นได้เนื่องจากดาวอาทิตย์และดาวพุธไปอยู่ในภพเรือนความก้าวหน้านะคะสำหรับภพเรือนสุภานะคะอีกความหมายหนึ่งก็คือเรื่องความคิดได้นะช่วงนี้เป็นได้ที่งานการประเภทสร้างสรรค์นะคะคิดอ่านสิ่งที่โดดเด่นแตกต่างเหนือคู่แข่งขันก็อาจจะทำให้ชาวธนู ได้เงินจากเรื่องเหล่านี้ได้เหมือนกันนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องการวางแผนชีวิตนะคะชีวิตต้องมีลักษณะมองไปข้างหน้าช่วงนี้จึงเป็นเรื่องรายจ่ายประเภทลงทุนอนาคตบุตรหลานนะคะซื้อข้าวของใหม่เพื่อให้ใช้หาเงินได้ต่อไปนะหรือช่วงนี้อะไรที่เป็นเชิงลงทุนเพื่อหวังผลประโยชน์ในภายภาคหน้าก็จะมีไอเดียเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เยอะนะเนื่องจากจะเป็นช่วงที่มองไปข้างหน้านะคะไม่ค่อยนึกถึงเรื่องราวในอดีตไม่ค่อยวิตกกังวลเรื่องเก่าเรื่องเดิมมักจะมองไปที่อนาคตว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะกังวลถึงอนาคตบุตรหลานเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความก้าวหน้าเริ่มมาเยือนนะเนื่องจากดาวหลายดวงก็จะเริ่มทยอยออกจากภพเรือนมรณะซึ่งหมายถึงเรื่องเก่าการจมอดีตนั่นเองนะคะสำหรับดาวการเงินของชาวธนูคือดาวเสาร์นะคะในช่วงท้ายเดือนก็จะโคจรถอยหลังมาอยู่ร่วมกับราหูนะซึ่งปรากฏการถอยหลังเนี่ยก็ทำให้เรื่องเงินทองของชาวธนูนะคะหาได้นะคะจากความสามารถเก่าๆของเรานะเรียกว่าผสมผสานเอาของเก่าของเดิมบ้างเอามาต่อยอดใหม่นะคะการปรับเปลี่ยนแปรรูปแปรสภาพบางท่านก็มีไอเดียเกี่ยวกับสินทรัพย์เก่าๆเดิมๆเลือกสวนไร่นาต่างๆได้นะเรียกว่าจะเอาของเก่ากลับมาปัดฝุ่นนะคะทำให้มันดีขึ้นต่อยอดต่างๆนะรวมไปถึงการเกี่ยวข้องกับเพื่อนสังคมซึ่งอาจจะหมายถึงการย้อนกลับไปยังสังคมเก่าๆเดิมๆหรือเพื่อนมีบทบาทนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนในแวดวงเดิมหรืออะไรที่เป็นเชิงอดีตช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะการหาเงินที่ย้อนกลับของชาวธนูนะคะรวมไปถึงเป็นความหมายเดินทางด้วยเหมือนกันนะบางท่านก็จะเดินทางบ่อยได้เนื่องจากจะมีดาวไปอยู่ในภพเรือนสุภะและสหัชชะนะคะก็คือทั้งเดินทางใกล้ๆนะปะปนกันนะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงการเดินทางเพื่อปฏิบัติภารกิจในที่ซ้ำๆเดิมๆก็คือเที่ยวไปเที่ยวมาหรือบางท่านก็มีโอกาสย้อนอดีตกลับไปสถานที่ที่เคยไปมาแล้วนะเพื่อปฏิบัติงานเพื่อเยี่ยมคนต่างๆได้นะคะธนูนะคะดาวตัวตนและดาวครอบครัวเป็นดาวเดียวกันนะคะชีวิตมักจะแยกกันไม่ออกนะระหว่างภาระครอบครัวความรักความห่วงใยนะคะเป็นเดือนสิงหาคมนะคะที่ระลึกถึงบุพการีนะคะใครที่ พ่อแม่ยังอยู่นะทำดีกับท่านไว้มากๆนะคะ ใครที่พ่อแม่ล่วงลับไปแล้วนะคะ อยากส่งบุญกุศลไปให้ด้วยกันให้ข้าวของที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อเนื่องได้ รับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวธนูในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้าย ปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด หนึ่ง ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อเป็นสะพานบุญให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ